แม่นแท้แม่นว่า
โอ้ยคิงคองตัวนั้นอยู่หันดีนี่นี่นี่
บ่ บ่นั่นแหละบ่นั่นแหละ
บ่อนนั่นเลยบ่อนนั่นเลย แม่เลยละโดดลงดู นี่คิงคองนี่กำลังคิงคองเอาลงแล้ว
อ่ะกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามรับชมในขณะนี้อยู่กับสองบ่าวติ่งไซสมบูรณ์ มื้อนี้ก็สิออกมาเว้าเกี่ยวกับ อ่าสิ่งลี้ลับที่ว่าอยู่เทิงภูเบี้ยอีกแหละเนาะถ้าอีกก็ว่าสิบ่เว้าแล้วนะ แต่บังเอิญที่ว่ามื้อนี้เนาะ มีนักท่องเที่ยวเนาะขึ้นไป ขึ้นไปชมภูเบี้ยเนาะ ขึ้นไปชมภูเบี้ยแล้วก็ ไปหาไปพิสูจน์เบิ่งเนาะหลักฐานที่ว่าเขาเจ้าว่า บ่อนจุดที่ว่าถ่ายติดภาพ ที่ว่าเป็น สิ่งลี้ลับหั้นเนาะ แล้วเขามาเปรียบเทียบใส่เบิ่งว่า บ่อนนั้นเนาะแล้วให้ลองลองคนขึ้นไปแล้วก็ซูมเบิ่ง เป็นคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นคน อ่าทับอิฐเนาะบ่ติงเคยเฮ็ดคลิปออกมาเว้าแล้วเทื่อหนึ่งว่า บ่ติงนี่ว่าบ่เชื่อเนาะตอนนั้น คลิปคลิปทำอิฐที่ว่าตอนปัจจุบันนี่คลิปนั้นหลุดไปแล้ว ช่วงมาทำอิฐเนาะช่วงอันนั้น <laughs> ช่วงมันเป็นข่าวดังๆตอนทำอิฐบ่ติงออกมาเฮ็ดคลิปแล้วว่า ตามตามความรู้สึกของบ่ติงอ่ะบ่ติงว่าจังไดก็บ่แม่นลิงเนาะ บ่ติงเบิ่งจังไดก็ว่าเป็นคนหั้นนะคิดว่าอ้ายน้องหรือว่าผู้ดูแลสถานที่นั้นเพราะมันมีผู้ดูแลสถานที่นั้นขึ้นไปเล่นโทรศัพท์บ่บ่ติงว่าเนาะ อาจจะแม่นขึ้นไปเล่นโทรศัพท์หรือว่าขึ้นไปถ่ายรูปชมวิวหยังต่างๆอะนะ เนาะ และ พอบ่ติงเอาลงคลิปไปปึ๊บเนาะป้าคนโจมตีบ่ติง หนักพอสมควรเลยเนาะ บางคนก็ว่าเอ้า คันว่าเป็นคนมันคือตัวใหญ่แท้หยังอะนะ แล้วก็ โอ้หลายคนนะก็มาคอมเมนต์แบบว่า เว้าให้เสีย <laughs> เว้าให้บ่ติงแบบว่า แบบว่าคันว่าบ่เชื่อ เป็นหยังคือแบบ บ่ อันนั้นนะแบบว่าบ่ส่งเสริมว่าบ่บ่บ่ตั้งข้อสงสัยว่ามันแม่นตัวหยังกันแท้มันคือตัวใหญ่แท้หยังอะนะ ตามบ่ติงคิดว่ามันก็ต้องแม่นคนนั่นแหละเนาะ ลักษณะแบบว่าเออ แบบว่าเราถ่ายรูปไปดีๆนะ ตัวอย่างยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าข้อยข้อย ข้อยไปนั่งถ่ายรูปเนาะอยู่เทิงหั้นเนาะแล้วบังเอิญว่ามีนักท่องเที่ยวมาเห็นข้อยปึ๊บ ก็สิตกใจเนาะว่าเอ้า มันแม่นโตอิหยังอันนั้นเออข้อยก็สิข้อยก็สิตกใจคือกันแบบหมู่ถ่วงนั่นเนาะเอ้าลิงนะลิงลิงลิงเนาะ ข้อยก็ <laughs> ข้อยผู้ที่นั่งอยู่นั่นข้อยก็สิแบบอาการแบบเขินคือกันเนาะข้อยก็สิแบบอายแหล้วเนาะไปเว้านั่นน่ะเนาะข้อยก็เลยแบบเออสิจับหมวกอิหยังนะมันก็เฮ็ดคล้ายๆคือแบบ เออ แบบคือคนหยังคือลิงนะบัดแฮงถ่วงกันใหญ่ว่ามีเน่งตีจังซี่เนาะเราก็แม่นคือสิแบบเราก็สิอายหยังเนาะแล้วก็ โดดลงนะ <laughs> ก็เลยแบบเป็นกระแสไวรัลเนาะ หลังจากบ่าวติ่งปล่อยคลิปไปมื้อนั้นเนาะ ป๊าบ่าวติ่งนอนเลย คือนอนบ่หลับเนาะ ย้านแบบมันเป็นกระแสดราม่าเนาะ แบบว่าช่วงนั้นคนเชื่อว่าเป็นลิงแท้หลายอีหลีเนาะ แม่นอยู่แบบว่าเฮาเฮาเว้าความจริงออกมาในในในสถานการณ์ตอนนั้นนะ ในสถานการณ์ตอนนั้นคนหลงเชื่อแล้วเนาะว่ามันแม่นแท้หยังอะนะ เขาจะโจมตีเฮาอย่างแน่นอนเนาะ บ่าวติ่งก็เลยตัดสินใจลบคลิปเนาะ ก็เลย ก็เลยเฮ็ดให้บ่าวติ่งคิดได้ว่า โอ้ หรือว่าหรือว่าสิ่งที่บ่าวติ่งเว้าไปหั้นมันอาจจะแม่นสิ่งลี้ลับแท้บ่เนาะ บ่าวติ่งก็ไปหาเบิ่งเบิ่งใน Facebook เบิ่งอยู่ใน YouTube เออ ข่าวช่องไทยก็ออก เอ้าบ่าวติ่งก็แฮ่งคิดไปบัดนี้ บัดนี้มาเนาะไปเบิ่งช่อง ไปส่องเฟซ Facebook ของ อ่า อ้ายผู้ที่ว่าเลาไปหั้นเนาะ เลาก็ไปแชร์ตัวอันนั้นนะ ผู้ที่ว่าวิชาการหยังนะ แล้วแล้ว เลาก็ออกมาเว้านะ บ่าวติ่งก็แฮ่งแบบเออเชื่อแท้แต่ว่า แต่ว่าเลาเลาก็บ่ได้บอกได้ว่ามันเป็นคนหรือหยังเนาะ เลาก็เว้าในเชิงแบบนักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าที่สำคัญผู้ที่ว่าเลาปล่อยคลิปหั้นเลาก็บ่ได้บอกว่าเออมันเป็นคิงคองบ่อิหยังหั้นนะ เออมันก็เลาเลาก็ยั่งยืน อ่าแบบว่าทางวิทยาศาสตร์บ่ได้เนาะ มันเป็นแท้ๆก็แม่นคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จนเขาเจ้าได้ขึ้นไปแล้วก็ไปยืนจุดที่ว่า <laughs> อ่าบ่อนสิ่งลี้ลับหรือว่าเคิ้นว่าคิงคองหั้นยืนเนาะ ก็ขึ้นไปยืนเบิ่งแล้วก็ซูมเบิ่งลักษณะแบบขนาดภาพอันเดียวกันเลยเนาะ และแต่ว่ามันมีคอมเมนต์ผู้หนึ่งเนาะ อ่าที่ว่าเขาเพิ่นเพิ่นมาคอมเมนต์ในในช่องบ่าวติ่งก็โอ้น่าสนใจเลย เดี๋ยวบ่าวติ่งสิเอามามามาอ่านสู่ฟังเนาะ อ่าเลาเว้าว่า เงาของแสงสะท้อนม่านเมฆหมอกยามเช้าเนาะ ถ้า ถ้ามีใครยืนใกล้ตรงจุดนั้นพอดี แสงอาทิตย์จะสะท้อนขยายภาพขึ้น ม่านบนเมฆพอดี คล้ายกับเป็นภาพลวงตานั่นเอง ส่วนตัวลิงนั้นต้องมีจริงอยู่แล้ว เพราะเป็นตัวกลางของภาพสะท้อนหลัก วิทยาศาสตร์จะเป็นอย่างนี้ แต่คนเรายังไม่สามารถทำแบบอย่างนี้ได้เลย นอกจากการฉายภาพโฮโลแกรมที่เขาทำกัน ส่วนสิ่งลี้ลับก็อาจเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อบุคคล สิ่งพิสูจน์ไม่ได้ยังเป็นปริศนาอยู่ ต้องรอเวลาให้มนุษย์ บ่ติ่งไปสะดุดอันน่ะคอมเมนต์ตัวนี้แหล้วเนาะ เออบ่ติ่งก็คิดได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงแบบว่าเมฆหมอกคือแบบว่ามันมีแสงมีหยังอะนะ มันสิเฮ็ดให้เป็นภาพใหญ่ผิดปกติเนาะ ก็บ่แปลกที่ว่านักท่องเที่ยวที่ว่าขึ้นไปมื้อนั้นนะอาจจะเห็นเป็นภาพใหญ่ๆเนาะ มันเป็นภาพลวงตาพี่น้องอืมก็บ่ก็บ่มีไผถูกก็บ่มีไผผิดพี่น้อง ถือว่าเห็นไปตามสถานการณ์ตัวจริงเนาะ แล้วก็ช่วงเย็นที่แสงน้อยจะทำให้เห็นภาพใหญ่เมื่อวัตถุใกล้กับวัตถุอ้างอิงเช่น พระจันทร์ตอนขึ้นจากพื้นดินในระยะต่ำจะโตกว่าพระจันทร์ตอนที่ตรงกับศีรษะนี่ โอ้ถือว่าก็เป็นคอมเมนต์ที่ว่าสร้างสรรค์พี่น้องโอ้บ่ติงก็แม่นๆบัดนี้มาอีกเนาะเราเรามาคอมเมนต์อีกแล้วว่าเราว่าเคยเคยถ่ายภาพแบบนี้ที่เขาอิหยังหมู่เนาะอ่านเป็น ที่จันทบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มันเป็นภาพสะท้อนการหักเหของแสงทำให้ภาพมันขยายใหญ่ขึ้นตามการหักเหของแสงบ่ติงว่าอาจมันจะเป็นแบบลักษณะแบบเดียวกันคือคือเพิ่นเว้าเนี่ยเนาะแต่ว่าก็คอมเมนต์ที่ว่าเอ่อที่ว่าเว้าแบบไปทางบ่ดีบ่ติงก็ก็จะบ่อ่านเนาะบ่ติงจะเอาคอมเมนต์ที่ว่าเป็นแบบเชิงวิทยาศาสตร์มาให้เบิ่งเนาะก็สำหรับปริศนาตัวนี้แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดที่ว่าออกมาเว้าเนาะว่าสิ่งที่ว่าเห็นในมื้อนั้นมันแม่นตัวลิงแท้หรือบ่แต่ว่ามื้อนี้บ่ติงไปเห็นคลิปไปเห็นคลิปของนักท่องเที่ยวที่ว่าเพิ่นขึ้นไปเนาะแล้วก็พิสูจน์ยืนจุดบ่อนจุดที่ว่าเขาเจ้าถ่ายรูปมันเออแล้วก็ให้ให้คนไปขึ้นไปเบิ่งแล้วก็ไปถ่ายจุดที่ว่าอ่านักท่องเที่ยวถ่ายบ่อนจุดชมวิวหั้นแล้วก็ซูมเข้าไปใกล้เนาะปรากฏว่าเป็นคนเนาะอันนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะบางทีภาพที่เห็นมื้อนั้นอาจจะบ่แม่นคนก็มีเนาะอาจจะเป็นตัวลิงที่ว่าโตใหญ่ส่ำคนเนาะหรือว่าสัตว์อื่นๆที่บ่แม่นคนก็เป็นได้เนาะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องผู้ใดแบบว่ามีความคิดเห็นที่ว่าอยากแลกเปลี่ยนเปลี่ยนกันก็สามารถคอมเมนต์ได้ล่างด้านล่างได้เลยเนาะบ่ติงก็สินำไปอ่านำไปเบิ่งเนาะและคำเว้าอันใดที่ว่าบ่ติงเว้าผิดพลาดไปในมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยในณที่นี้เด้อเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปที่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่นขึ้นไปเนาะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี
แม่นแท้แม่นว่า
โอ้ยคิงคองตัวนั้นอยู่หันดีนี่นี่นี่
บอลนั่นแหละบอล
บ่อนนั่นเลยบ่อนนั่นเลย แม่เลยละโดดลงดูนี่คิงคองนี่กำลังคิงคองเอาลงแล้ว
คนคนคนนี่เลย
ตีงนั่นน่ะใครไม่เห็นน่ะนั่นน่ะ
เรียกว่ามันเห็นนะ
นี่
โอ้ระวังเงินหักเด้อ
เฮ้ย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 เห็นไหมนี่นะเห็นไหมนี่นะ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อุ้ย
อุ้ยแห่ป๊อบแห่ป๊อบ
อุ้ย
อยู่บอลไหน
ลงไปแล้ว
รีบแล้ว
ลงแล้ว.